เราอยากจะเป็น อี พี ซี Solar เจ้าเดียวที่มี อาร์ แอนด์ ดี เราอยากมี testing lab ของตัวเอง เราอยากจะมี in-house training มี external training ให้กับผู้ใช้ เราเทียบกับเจ้าอื่น บางทีเราอาจจะดูตัวเล็กนะคะ เพราะว่าเจ้าอื่นอาจจะทำธุรกิจ อี พี ซี มานาน แต่ว่าเราเชื่อว่าเราเป็นคนเดียวที่ทำ Solar อี พี ซี ต่อเนื่องตั้งแต่ปี สิบหก จนถึงปัจจุบัน
พี่ติ๊ดคะอยากให้พี่ติ๊ดเริ่มจากการเล่าถึงบริษัท SITRON เพาเวอร์หน่อยค่ะ เริ่มต้นมาจากอะไรคะ
ค่ะ SITRON Power ก่อตั้งตั้งแต่ปี สองพันสิบหก นะคะ จริงๆ เริ่มต้นเนี่ยเราเป็นที่ปรึกษาในการ บริษัทไทยที่ไปลงทุนในโซลาร์ฟาร์มในประเทศญี่ปุ่น หลักๆนะคะก็ติดตั้งนะคะ solar rooftop หรือว่า on ground บนพื้นดินนะคะ แล้วก็บนน้ำหรือว่าเรียกว่า floating solar เริ่มต้นเลยนะคะ มีแต่ อี พี ซี ค่ะ เพราะว่าเป็นเราคนเดียวที่เข้าไปเจอลูกค้าที่เป็น factory owner แล้วก็บอกเขาว่ามันดีกับเขายังไง มันจะคุ้มทุนยังไง ก็เลยไปติดตั้งให้เขา เขาจะเป็นคนลงทุนเอง เราก็เลยเรียกว่าเป็น อี พี ซี ก็เป็น turnkey service นะคะ ในขณะเดียวกันเราจะไม่ใช่เป็น อี พี ซี อย่างเดียวละ เพราะว่าตัว developer เหล่านี้สามารถ procure เอ่อ equipment หลักๆ เช่น solar panel inverter เอง เพราะฉะนั้นเราก็เรียกว่า บี โอ เอส หรือ balance of system คือเรา provide ทุกอย่างที่ไม่ใช่การซื้อแผงกับ inverter ค่ะ
จุดแข็งหรือว่าข้อได้เปรียบของเราอะค่ะมีอะไรบ้างอะคะ
จริงๆ หัวใจของธุรกิจ อี พี ซี ของ Solar นี่ค่ะ จริงๆ ส่วนตัวมองว่าเป็นเรื่องของการดีไซน์ เพราะว่าโดยเฉพาะลูกค้าสำคัญของเรา ลูกค้าส่วนใหญ่ของเราจะเป็น rooftop การขึ้นไปอยู่บนหลังคา บ้านใครสักคน โรงงานใครสักคนเนี่ย เราต้องวางแผนค่อนข้างดี เราต้องวางแผนจากการที่ไปดูอุปนิสัยของการใช้ไฟของเขา ดูเรื่องของความต้องการที่แท้จริง even ดูเรื่องของธุรกิจของเขาว่าเขาทำอะไรอยู่ เราวางแผนการดีไซน์เพื่อให้ optimize performance ที่ดีที่สุด feasibility ที่ดีที่สุดกับ owner อันนี้เป็นหัวใจ เราเชื่อว่าทีม engineering ของเราอ่ะเป็นหัวใจหลักของของทีม อี พี ซี ของ SITRON Power นะคะ อีกส่วนหนึ่งที่เรามองก็คือเรื่องของ financial financial discipline คือ discipline เรื่องการเงินเนี่ยสำคัญมากสำหรับคนทำ อี พี ซี เพราะว่าถ้ามี สภาพคล่องที่ไม่ต่อเนื่อง ก็ไม่สามารถรับงานได้ต่อเนื่อง พอรับงานไม่ต่อเนื่องก็ track record ก็จะไม่ดี เพราะฉะนั้นก็จะชื่อเสียงอาจจะมีผลเยอะในอุตสาหกรรมเหล่านี้ เราคิดว่าสองส่วนนี้เป็นจุดแข็งของเรานะคะ ซึ่งจริงๆเราเทียบกับเจ้าอื่น บางทีเราอาจจะดูตัวเล็กนะคะ เพราะว่าเจ้าอื่นอาจจะทำธุรกิจ อี พี ซี มานาน แต่ว่าเราเชื่อว่าเราเป็นคนเดียวที่ทำ Solar อี พี ซี ต่อเนื่องตั้งแต่ปี สิบหก จนถึงปัจจุบัน เราไม่ทำอย่างอื่นเลย ก็อย่างที่เล่าให้ฟังค่ะ เราชอบ กะเพรานะคะ เราผัดกะเพราเก่ง เราผัดกะเพราอย่างเดียวเลย อาจจะมีท็อปปิ้งเรื่อง ไข่ดาว ไข่ข้นบ้าง แต่เราไม่ใช่ร้านตามสั่ง ยังไม่ใช่ร้านตามสั่ง ยังทำผัดกะเพราอย่างเดียวอยู่ค่ะ
อุตสาหกรรมนี้ค่ะพี่ติ๊ดมองว่ามันจะเติบโตยังไงแล้วก็มีเทรนด์อะไรที่จะมาสนับสนุนการเติบโตนี้บ้างคะ
อืม เทคโนโลยีเลยค่ะ เชื่อเลยค่ะว่าเทคโนโลยีเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้การเติบโตในธุรกิจนี้เพิ่มขึ้น คนที่ติดคนที่ใช้ก็คุ้มค่าเร็วมากขึ้น ปากต่อปากพอติดแล้วโรงงานหนึ่งติดแล้วประสบความสำเร็จโรงงานหนึ่งก็ติดตาม เราก็จะมีลูกค้าในละแวกเดียวกันที่ติดกับเรา เพราะว่าเขาเห็นว่าลูกค้าประเภทเดียวกันโรงงานประเภทเดียวกันติดแล้วได้ผลดี อะไรอย่างนี้เป็นต้นเทคโนโลยีนะ อันที่สองก็คือ drive ที่มาจากคือ indirect มาจากตัว developer เอง ปัจจุบันก็จะมี developer รายใหญ่ ๆ ที่พยายามเข้าไปทำตลาดเรื่อง private พี พี เอ ซึ่งอันนี้เป็นส่วนของภาคอุตสาหกรรม ซึ่งเรามองว่าในอนาคต household ก็จะเป็น จุดประกายโดย real estate developer ซึ่งการติดตั้งต่อหน่วยในบ้านเนี่ยจริงๆแล้วมันค่อนข้างแพง เพราะว่าบ้านหลังเล็กๆ กระจายกระจาย เวลาเราย้ายไปติดที mobilize team ทีต้นทุนต่อหน่วยก็เลยสูง ซึ่ง <coughs> ในอนาคตถ้าเป็น developer ทำที ทั้งหมู่บ้านทั้ง complex เนี่ย ต้นทุนลดลงเยอะเลย เพราะว่ายังไงก็ติดหลังคาอยู่แล้วไม่ต้องขอใบอนุญาตใหม่ด้วย ขอตั้งแต่ก่อสร้าง ติดทีติดหลังคาติดติดโซล่าไปเลย ถูกลงแล้วก็ลูกบ้านก็น่าจะ happy เพราะว่าประหยัดค่าไฟค่ะ
การเข้าระดมทุนครั้งนี้ค่ะ สิทรอน เพาเวอร์นำเงินไปใช้ในส่วนไหนบ้างคะ
สามส่วนนะคะ ส่วนแรกเราก็มองว่าจริงๆ ตลาดของการให้ส่วนลดค่าไฟกับโรงงานอุตสาหกรรมก็ยังค่อนข้างเติบโตค่อนข้างดี เพราะว่าถ้าดู ปริมาณหลังคาของโรงงานอุตสาหกรรมในประเทศก็ยังมีพอสมควรนะคะในการเติบโตใน ห้า ปี หก ปีข้างหน้า ก็เราคิดว่าเราจะน่าจะไป participate ในส่วนนี้นะคะ คิดว่าประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ proceeds ที่ได้เนี่ยจะไปส่วนของ investment ส่วนที่สองก็เป็นเรื่องของ working cap การเติบโตที่สูงขึ้นเราต้องใช้ working cap ที่สูงขึ้น ก็สักประมาณอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะไปใช้ในส่วนของ working cap ส่วนที่เหลือเราคิดว่า ประมาณสัก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำคัญมาก เราอยากจะเป็น อี พี ซี Solar เจ้าเดียวที่มี อาร์ แอนด์ ดี เราอยากมี testing lab ของตัวเอง เราอยากจะมี in-house training มี external training ให้กับผู้ใช้นะคะ โดยที่ SITRON จะเป็นผู้ operate ตรงนี้นะคะ ก็คิดว่าจะ dedicate ส่วนนี้สำหรับ อาร์ แอนด์ ดี ค่ะ
ค่ะแล้วอย่างนี้แผนธุรกิจระยะยาวของเราล่ะคะพี่ติ๊ด สิทรอน เพาเวอร์ในอีก สามถึงห้า ปีข้างหน้าพี่ติ๊ดแผนยังไงบ้างคะ
ค่ะ เรียกว่า สองถึงสาม ปีนี้เราคิดว่าเรายังโฟกัสเรื่องของ Solar Solar พี วี อยู่นะคะ แล้วก็ next step ถ้ามี new technology เกี่ยวกับ Solar เข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Organic Solar หรือ Perovskite Solar ที่สามารถติดตั้งทุกพื้นพื้นผิวได้ เราก็น่าจะเป็นเจ้าแรกที่นำเข้ามาในการ introduce ให้กับ market นี่คือเป็นส่วนของ Solar ส่วนอื่นที่เรามองอยู่ก็เป็นเรื่องของ alternative energy อื่นๆ ซึ่งจะมี สร้าง efficiency ให้กับผู้ใช้ไม่ว่าจะเป็นลดการใช้พลังงานในอาคาร หรือว่าลดการใช้พลังงานในการขนส่ง ต่างๆค่ะก็เราก็ศึกษาอยู่คิดว่า ห้าปีข้างหน้าน่าจะเป็นธุรกิจที่เริ่มให้มีความสำคัญกับ SITRON เพาเวอร์ ค่ะ Live Exchange ก็ถือว่าเป็น milestone ที่สำคัญ อันหนึ่งของ SITRON เพาเวอร์ หลังจากที่ก่อตั้งมา หก ปีนะ เรา achieve อันแรกแล้ว อันต่อไปของเราก็คือ mai ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีการ mandate เอฟ เอ ในการทำ mai ไปแล้วนะคะ คิดว่า น่าจะมีการวางแผนในการนำเสนอ ใน mai ในปีหน้าค่ะ เรามองว่า สาม ปี ห้า ปี สิบ ปี ทุกคนมองเห็นเรื่องของการประหยัดพลังงาน แล้วเราอยู่ในกลุ่มธุรกิจที่มีการเติบโตต่อเนื่อง มีเทคโนโลยีที่ support มีนโยบายของภาครัฐที่ support เราเชื่อว่าหลายสิ่งทุกอย่างรวมกันนี้จะทำให้ Investor มองเห็น SITRON เพาเวอร์ เป็นบริษัทที่ น่าเชื่อถือ แล้วก็มีการเติบโตต่อเนื่องในอนาคตค่ะ